ตอนเพื่อนตัวเรียวยาว
ดีจังเลยฮอกไกโดเหรอ
ไม่ได้ไปเที่ยวสักหน่อยไปงานแต่งงานตั้งหาก
พ่อกับแม่จะกลับคืนพรุ่งนี้นะจ๊ะ
ผมอยากไปด้วยจังเลยอะ
แม่ต้องขาดเรียนตั้ง2 วันเชียวนะไม่ได้หรอก แต่ก็ยังโชคดีนะที่เรามีโดราเอมอนอยู่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ถ้ามีโดราเอมอนน่ะคอยดูแลก็วางใจหน่อย
อะไรงั้นไปก่อนแหละนะ
ฝากด้วยนะลูก
โชคดีนะครับ เชื่อ เฮ้ยน่าเบื่อชะมัดเลย ฮะ
เฮ้ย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 
โดราเอมอน เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เฮ้ยทางนี้ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยฉันมีธุระด่วนจะไปอยู่บ้านสัก2-3 วันนะเฮ้ย
ฮะธุระด่วนเหรอเมื่อกี้พ่อกับแม่เพิ่งบินไปฮอกไกโดเองนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอา
แล้วฉันจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้ยังไงล่ะตั้ง 2 วันเชียวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป อะ อะไรเล่าเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีไอ้นั่นนี่นะ ฮ่าเชือกผู้ดูแล
นี่มันอะไรเหรอ
อ๋อเชือกผู้ดูแลเนี่ยนะจะช่วยดูแลนายในทุกๆเรื่องเลยรับรองพึ่งพาได้แน่เพราะงั้นวางใจให้เขาดูแลเถอะ อ่ะถ้างั้นฉันไปก่อนแล้วนะ
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิโอ้ยใจร้ายใจร้ายที่สุดเลยทุกคนพากันทิ้งฉันไปหมดนะ ใจร้ายที่สุด นายก็คิดอย่างนั้นใช่ไหมฮะ นายจะทำหน้าที่ดูแลฉันอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยไม่ต้องเลยขนลุกฉันไม่ต้องการให้นายมาช่วยปลอบอะไรทั้งนั้นแหละไปเลย เชือกผู้ดูแลอะไรกันชวนให้ขยะแขยงมากกว่า เฮ้ยน่าเบื่อจังเลย จะออกไปเดินเล่นตามใจก็ไม่ได้ซะด้วยไม่มีใครช่วยเฝ้าบ้านแทนยังไงนะ ฮะอะไรเหรอ ฮะ อ๋อนายจะอยู่เฝ้าบ้านให้เองเหรอ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะว่าเชือกจะเฝ้าบ้านได้ ไหวแน่เหรอ อ๋อถ้างั้นช่วยหน่อยก็แล้วกันนะ <laughs> ไปก่อนนะครับ <laughs> ฮะ แต่ว่ายังไงก็เป็นห่วงอยู่ดีอะ
สวัสดีครับ มาเก็บค่าหนังสือพิมพ์ครับ มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีใครอยู่แล้วครับแหมแย่จังเลยฮะ <laughs> ขอบคุณมากครับ อ๋อนี่ครับเงินทอนกับใบเสร็จครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ อืม
ฮะก็ทำได้นี่นะ ฮะ
อืม ชบ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีใครอยู่สินะ ไม่ล็อกประตูแบบนี้ตีนแมวจะมาเยือนบ้านคุณนะครับ
โอ้
นี่อุตส่าห์เตือนก่อนรบกวนหน่อยนะ ว้ายเฮ้อ
โอ้ เฮ้ย ฮะไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะเนี่ย งั้นก็ไปเล่นอย่างวางใจได้เลยเออจริงสิไปบ้านชิซุกะดีกว่า
อ๋อ
อะฮะ
ง่ายโนบิตะโชคดีจังเลยนะเนี่ย
เนอะ
เดี๋ยวเราจะไปแข่งเบสบอลและให้นายเข้าทีมเป็นกรณีพิเศษขอบคุณฉันซะด้วยล่ะ
ชื่อคนไม่พอสิถึงได้ให้เข้าทีมอ่ะ
ไอ้เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
อ๋อเปล่าเปล่า
ดีละกันไปกันเลยไป
ฮ่าไปเลย
ไม่อยากเลย เดี๋ยวเราทำพลาดก็โดนอัดนมอีกตามเคยแหละ
เต็มที่นะพวกเรา
เย้
เฮ้ยโนบิตะฉันอุตส่าห์ยอมให้แกเข้าทีมนะถ้าทำพลาดแล้วก็เรื่องไม่จบง่ายๆแน่โดนแหง
ใช่ไม่จบแง
เฮ้ยถึงจะพูดอย่างนั้นก็เหอะ
ไปเลย
มาแล้ว
โนบิตะตามลูกไปสิ
ฉันเหรอ แบบนี้รับไม่ได้หรอก เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนายมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแล้วเรื่องเฝ้าบ้านนะว่าไง ฮะ ล็อกประตูเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงงั้นเหรอ
เฮ้ยเก่งมากที่รับได้โนบิตะเล่นได้ดีมากเลยเราวันนี้
อ่า
ใช่นายช่วยให้เราผ่านวิกฤตมาได้ถึงจะฟุกก็เถอะนะ
อ่ะดีละต่อไปตาระบุกแล้วเต็มที่เลยพวก
โอ้เต็มที่อยู่แล้ว
เพราะได้นายช่วยแท้ๆเลย นี่มาซ่อนอยู่ในเสื้อของฉันแล้วคอยช่วยฉันอีกนะ
เอาแล้ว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 
เอา
เอาแล้วสบายสบาย
เอาไปเลย
ไปแล้ว
แล้วเลย
เบส2กับ3พร้อมโอกาสของเราแล้วนะโนบิตะ
ฉันอุตส่าห์ให้แกได้ตีนะต้องตีให้ได้ล่ะถ้าเกิดโดนทำ strike out แล้วก็เตรียมใจไว้ได้เลยแก
เออนะรู้แล้วล่ะนะ
เริ่มได้
เดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ย
เย้สำเร็จ three run home run ไปเลย
ทำได้ดีมากโนบิตะ
เย้ ยอดมาก
นายนี่ไม่ธรรมดาเลยนะพึ่งพาได้ทุกเรื่องจริงๆด้วย อะชิซุกะนี่
อ้าว
มาเล่นด้วยกันเถอะจะไปไหนมาเล่นด้วยกันเถอะ
ขอโทษนะจ๊ะพอดีฉันต้องไปส่งของให้แม่นะจ๊ะ
เอางั้นกลับมาแล้วค่อยเล่นก็ได้นะ
แต่ว่าฉันต้องไปไกลมากเลย
เหรอ
ไปก่อนนะ
นี่ ช่วยอะไรได้บ้างมะ ชิซุกะจ้า
ฮะ อะไรอ๋อ
นี่ชิซุกะขี่ม้าไปจะเร็วกว่านะ
โห
ขึ้นมานั่งข้างหลังฉันสิ
อ๋อ <laughs> ดีจัง ยอดไปเลยเร็วจังเลย โอ้
สวัสดีครับ
ดีจังเลยนะ เนี่ยดูบ้านหลังนั้นแหละ
เหรอ
บ้านหลังนั้นสิ
หยุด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 
ใช่แล้ว
อุ้ยแหมมาซะตั้งไกล ขอบใจมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ดีมากดีมากขอบใจมากเลยนะ
รอนานไหมจ้าโนบิตะ
นี่ ก็คืออย่างนี้นะส่งของเสร็จเร็วแบบนี้เล่นก่อนเถอะแล้วค่อยกลับ
นั่นสินะ
โอ้
นาย น้ำมาอะไรอ่ะ
นั่น โนบิตะกับชิซุกะนี่นา
เฮ้ยไปดูดิ
เออ
ว้าววิวข้างล่างสวยจริงๆเลยนะ
นี่ไปเล่นที่หลังภูเขากันมา
เมื่อก็ดีนะ
เออ <laughs> นี่ช่วยเปลี่ยนเป็นของเล่นหลายๆแบบหน่อยสิ นี่เปลี่ยนเป็นของที่สนุกกว่านี้หน่อยสิ
อืม อ่า ว้า
รู้นะว่าจะให้เล่นกระโดดเชือก
แต่ว่าไม่มีคนกระโดดนี่สิ
มีอย่างอื่นที่สนุกกว่านี้มา
อย่างอื่นที่สุดยอดเยี่ยมกว่านี้
ว้าว <laughs> รถไฟเหาะ
โอ้ยยอดไปเลยสนุกจังเลย
ว้าว
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลย
อ๋อโอ้นั่นมัน
เอา
ยอดเลยโอ้
โอ้ น่าอิจฉาพวกโนบิตะจริงๆนะอยากนั่งบ้างอ่ะ
ใช่ดิพวกเราเล่นด้วยคอนเด้
ได้ดิขึ้นมาเลย
โอ้ ว้าว
แล้วสนุกจัง
ใจยอ
thank you
เย้
ว้าว
ว้าว
มันมากเลย
อยู่ในสวนสนุกเลย อ๋อดูสิโนบิตะ
ว้า
อ๋อ
ว จากตรงนี้มองเห็นเมืองเล็กนิดเดียวเองเนาะ
สุดยอดจริงๆอ่ะ
แต่ว่ามันไปสูงเกินไปหน่อยเลยฉันกลัว ฮะงานเข้า ฮะฝนตกอีกแล้วอ่ะเออ
วันนี้สนุกจังเลยเนอะ
ใช่แล้วสุดยอดมากๆเลยอ่ะ
จริงด้วยนะ
ใช่ นั่นสินะแล้วไว้มาเล่นกันใหม่นะ
กลิ่นหอมจริงๆเลย ว้าวน่ากินมาก จะกินแล้วนะครับ อร่อยมาก ยอดเลย เรื่องทำอาหารเนี่ยนายเก่งไม่ใช่ย่อยเลยนะเนี่ย
เฮ้ยโนบิตะน่าจะอยู่ได้หรือเปล่านะสุดท้ายเราก็เป็นห่วงจะต้องกลับมาก่อนกำหนดนะ ไม่ใช่ว่ากำลังนั่งร้องไห้เพราะเหงาที่ต้องอยู่คนเดียวหรอกนะเร่งให้เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมเป็นห่วงโนบิตะแล้วอ้าวไปแล้ว โนบิตะฉันกลับมาแล้วจ๊ะอ้าวอะไรล่ะไม่มีเลยโนบิตะ โนบิตะร้องไห้เพราะความเหงาจริงนะฉันขอโทษนะโนบิตะ โนบิตะ โนบิตะขอโทษนะที่อยู่คนเดียวฉันมาแล้วนะขอโทษนะที่ทิ้งให้นายอยู่คนเดียวอ่ะจื๋ยอ๋ออ้าว
ว้า ขออีกทีขอเปลี่ยนอีกทีเถอะนะเดี๋ยวก่อนเอางี้
ไม่เหงาเหรอ ไม่สนเราเลยเหรอ
เฮ้ย จะทำยังไงดีนะ
โดราเอมอนกลับมาแล้วนะนี่ฉันกลับมาแล้วนี่ฉันอุตส่าห์เปลี่ยนแผนแล้วกลับมาก่อนกำหนดนะเพราะเป็นห่วงโนบิตะใช่ไหมเนี่ยนะเฮ้ยนี่โนบิตะโนบิตะได้ยินไหมโนบิตะม่อนกลับมาแล้วม่อนกลับมาแล้วฮะ
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงสำคัญของเกมเงียบๆหน่อยได้ไหมรำคาญจริงๆเลยอะ
เจอ ว่าเราเขารำคาญเหรอ รำคาญ รำคาญเรารำคาญรำคาญเหรอรำคาญรำคาญ เฉาเลยเราเฉา เขารำคาญเรา
ว้าแพ้จนได้ดีละมาแข่งอีกรอบนึงคราวนี้ฉันไม่แพ้แน่
เอ้ย ก็ไม่นึกถึงเราเลย